หัวข้อผู้ต้องหาเคยเป็นนักการค้ายาเสพติดถูกจับกุมหลอกลวงลูกสาวเพื่อนวัยไปเล่นสงกรานต์และข่มขืนจนสลบ วันที่ 14 เมษายน 2567 ผู้ต้องหาชื่อ อาร์มลายสัก อายุ 40 ปีถูกจับกุมในกรณีหลอกลวงและข่มขืนลูกสาวเพื่อนวัย 16 ปีเพื่อเข้าระวงการเล่นสงกรานต์ที่บ้านคนร้ายในจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งผู้เสียหายได้รับความเสียหายจนต้องนอนพักหายใจอยู่ในห้องน้ำและร้องไห้ขอความช่วยเหลือจากแม่ตัวเอง ตามคำอธิบายจากผู้ต้องหาเขาเป็นนักการค้ายาเสพติดที่ได้ถูกจับกุมในคดีต่างๆมาก่อนหน้านี้ และเมื่อได้ปลอดโทษแล้ว ก็ได้เปลี่ยนทิศทางชีวิตไปเป็นผู้ประกอบอาชีพสุจริตแต่กลับตกลงหลุดล่อเด็กสาวมาดื่มเหล้าและข่มขืนให้สลบ แม้เขาจะปฏิเสธความผิดนี้แต่ข้อมูลจากผู้เสียหาย และพยานเป็นพิสูจน์ว่าเขาได้กระทำการข่มขืน โดยใช้กำลังร้าย และหลอกลวง ซึ่งเป็นข้อหาที่มีความรุนแรงตามกฎหมายอาญาธนบุรี ความเสียหายที่เกิดขึ้นให้ความสำคัญกับการเผยแพร่ข่าวเพื่อเตือนป้องกัน ไม่ให้เด็กๆเข้าอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อความปลอดภัย และเป็นอันตรายได้ในวันสงกรานต์และงานเทศกาลอื่นๆ โดยเฉพาะเมื่อมีการหลอกลวง และข่มขืนเด็กๆ จากบุคคลที่มีความรับผิดชอบต่อเด็กและสังคมอย่างผู้ต้องหาในกรณีนี้